สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัติกานาคำมา ตัวแทนพยาบาลหอผู้ป่วยสามัญหญิง วันนี้จะมาสาธิตการดูดเสมหะผู้ป่วยทางท่อเจาะคอค่ะ ค่ะสำหรับวัตถุประสงค์นะคะ 1. ป้องกันการเกิดปอดอักเสบติดเชื้อ จากการสำลักเชื้อที่สะสมอยู่บริเวณทางเดินหายใจส่วนบน ลงสู่เนื้อปอด เช่นสำลักน้ำลาย เสมหะ หรืออาหาร 2. ป้องกันการเกิดภาวะพร่องออกซิเจน จากเสมหะอุดกั้นภายในทางเดินหายใจ 3. ช่วยให้ผู้ป่วยได้รับออกซิเจนอย่างเพียงพอ 4. เก็บเสมหะส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการค่ะ อุปกรณ์สำหรับดูดเสมหะทางท่อเจาะคอมีดังต่อไปนี้ค่ะ เครื่องดูดเสมหะชนิดติดผนัง สำลีและแอลกอฮอล์ 70% ชุดดูดเสมหะปราศจากเชื้อ สายดูดเสมหะ ควรเลือกขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของสายไม่เกิน1/2ของเส้นผ่าศูนย์กลางของท่อเจาะคอ สายดูดเสมหะที่ใหญ่เกินไปอาจเพิ่มความเสี่ยงของการระคายเคืองเยื่อบุทางเดินหายใจ โดยผู้ใหญ่ใช้เบอร์ 14-16 เฟรนช์ เด็กใช้เบอร์ 10-12 เฟรนช์ น้ำสะอาดสำหรับล้างสายดูดเสมหะ ถุงมือสะอาด Self-inflating bag ขั้นตอนปฏิบัติการดูดเสมหะมีดังนี้ค่ะ อธิบายให้ผู้ป่วยและญาติได้ทราบ เตรียมผู้ป่วยโดยการจัดท่าศีรษะสูง 30 องศา เพื่อป้องกันการสำลักอาหารในขณะดูดเสมหะ ล้างมือให้สะอาด ก่อนดูดเสมหะ ควรให้ออกซิเจนความเข้มข้นสูง 100% เพื่อป้องกันภาวะขาดออกซิเจนขณะดูดเสมหะ กรณีผู้ป่วยที่หายใจเอง ควรกระตุ้นให้ผู้ป่วยหายใจลึกๆ 2-3 ครั้ง หรือบีบ Self-inflating bag 4-6 ครั้ง กรณีใช้เครื่องช่วยหายใจ ควรให้ออกซิเจนความเข้มข้นสูง นาน 30-60 วินาที ผู้ทำการดูดเสมหะใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์ 70% เช็ดปลายสายดูดเสมหะ แล้ววางไม่ให้คอนทามิเนต สวมถุงมือปราศจากเชื้อด้วยมือข้างที่ถนัด จากนั้นหยิบสายดูดเสมหะโดยไม่ให้คอนทามิเนต และต่อเข้ากับสายที่ต่อกับเครื่องดูดเสมหะ ปรับความดันตามความเหมาะสม โดยเด็กเล็ก 60-90 มิลลิเมตรประหลอด เด็กโต 80-100 มิลลิเมตรประหลอด ผู้ใหญ่ 100-120 มิลลิเมตรประหลอด ผู้ช่วยสวมถุงมือสะอาด ปลดข้อต่อเครื่องช่วยหายใจออก ใส่ในซองปราศจากเชื้อ หรือแขวนไว้ในตำแหน่งที่สะอาด ใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์ 70% เช็ดบริเวณข้อต่อ Self-Inflating Bag วางในตำแหน่งที่พร้อมใช้ ใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์ 70% เช็ดบริเวณข้อต่อท่อเจาะคอ ผู้ดูดเสมหะทำการดูดเสมหะโดยการพับสายดูดเสมหะตรงบริเวณข้อต่อด้วยมือข้างที่ไม่ใส่ถุงมือ ค่อยๆใส่สายดูดเสมหะทางท่อเจาะคออย่างนุ่มนวลจนถึงระดับคาริน่า จากนั้นให้ดึงสายขึ้นมา 1 เซนติเมตร จึงค่อยทำการดูดเสมหะ ระยะเวลาที่ใช้ในการดูดเสมหะแต่ละครั้งไม่ควรนานเกิน 10 วินาที เพื่อป้องกันภาวะพร่องออกซิเจน ผู้ช่วยต่อ Self-Inflating Bag เข้ากับท่อเจาะคอ บีบประมาณ 3-5 ครั้ง หยุดพักนาน 20-30 วินาที ระหว่างการดูดเสมหะแต่ละครั้ง ไม่ควรดูดเสมหะเกิน 3 ครั้งต่อรอบ กรณีดูดเสมหะครบ 3 ครั้งแล้ว แต่ผู้ป่วยยังมีเสมหะมาก ให้เว้นระยะการดูดเสมหะซ้ำอย่างน้อย 2-3 นาที สังเกตลักษณะ ปริมาณ และสีของเสมหะ หลังดูดเสมหะเสร็จ ผู้ช่วยบีบ Self-Inflating Bag จนกว่าผู้ป่วยจะหายเหนื่อย เนื่องจากภายหลังการดูดเสมหะอาจเกิดภาวะพร่องออกซิเจน ใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์ 70% เช็ดบริเวณข้อต่อท่อเจาะคอ และข้อต่อเครื่องช่วยหายใจ จากนั้นต่อเครื่องช่วยหายใจให้กับผู้ป่วย ใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์ 70% เช็ดข้อต่อ Self-Inflating Bag และเก็บให้เรียบร้อย ผู้ดูดเสมหะทำการล้างสายดูดเสมหะ โดยดูดผ่านน้ำสะอาด ชะล้างเสมหะออกจากสายดูดเสมหะ ถอดถุงมือลงถังขยะติดเชื้อ ใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์ 70% เช็ดปลายสายดูดเสมหะ แขวนให้เรียบร้อย ล้างมือให้สะอาด จัดท่าผู้ป่วยให้สุขสบาย ให้หายใจได้สะดวก ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการสาธิตการดูดเสมหะผู้ป่วยทางท่อเจาะคอ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นแบบอย่างและสามารถนำไปใช้ปฏิบัติงานในการทำงานได้อย่างถูกต้อง ไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ